อยากเป็นสตรีมเมอร์ก็ต้องแบกคนดูนิดนึงไม่ใช่ stream แจก ทำภาระไง
อ้าวแล้ว
stream อะไรของคุณ stream แบบนี้
มันมันหนักมันหนักเอาเป็นภาระเหรอครับภาระ
หาแบบภาระ เล่นมุกลุงตู่ลุงตู่อะไรตั้งแต่ต้นเนี่ย
แล้วถ้าแล้วทำไมครับมันมีปัญหาอะไรป่ะครับ
แม่งไม่ได้สร้างสรรค์เลย
แล้วมันมีปัญหาอะไรป่ะ ถ้าไม่พอใจก็ออกนะฮะ
กูเล่นของกูอยู่แล้วมันทำไมต้องไปเชื่อมึงอ่ะ
อ้าว ก็ก็คุณก็เล่นของคุณไปดิครับผมจะว่าอะไรคุณล่ะ เออ คุณก็เล่นของคุณไปดิ
หนึ่ง stream ใช่ไหม ช่องไหนเอาแล้วไง เดี๋ยวบอกเดี๋ยวไปคุยแบบ สวัสดีพี่น้องประชาชน อะ รู้จักไหมรู้จักเราเปล่ารู้จักเราไหม รู้จักไหม stream เนี้ยอะ เคยได้ยินเสียงเปล่า ไป เรียกเฮียแล้วกันหยุดพูดทำไมครับ ไม่ชอบหรือไง <laughs> อะทำไมไม่ชอบเหรอ คุณ เฮ้ยคุณอย่าดิคุณอย่าเอาลมส่วนตัวมาใส่กับผมนะครับ นะ ทำไมพูดอย่างนี้เออโอ้ยโอ้ไอ้นะผมอุตส่าห์ดับเพื่อพี่น้องประชาชน อ่ะไม่ได้หรือไงอ่ะไม่ชอบเหรอ เนี่ยไปติดตามช่องดิพิมพ์เข้าไปอยากรู้ว่าใครอ่ะเอาพิมพ์เข้ามา ใครไปฟอร์เรนหลุดวะ ฟอร์เรนอยู่ฝั่งนู้นดีกว่า โยนขี้ให้กู
Oh my god.
ฟอร์เรนไม่เท่าไหร่หรอกกับพี่สำหรับพี่ฟอร์เรนไม่เท่าไหร่ ต้องกลัวหรอก มาแล้วขอโทษทีพี่น้องประชาชน แต่ยังต้นเกมอยู่สามนาทีก็อาจจะไวแก้คืนได้ฮะ อาจจะชนะก็ได้ใครจะรู้ วันนี้หลุดไว มาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว รวย เขาได้ยินผมเหรอวะครับไม่ไม่เป็นไรเรื่องดูจะดูก็ดูไม่อยากดูก็เลือกของเอง เห็นไหม คน stream ก็ไม่จำเป็นต้องเก่งเสมอไปใช่ไหมครับไม่ชอบก็จะเรื่องของเอง ครับไม่เคยด่าใครแบบว่าเจออารมณ์ไม่ค่อยดีหรือว่าไงเป็นเมนเหรอ เมน เมน เอา เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิโอ้ยเชี่ยตัวอะไรวะ เป็นวิน โอ้โหแทบแหกโอ้โหนั่นแหกเลย ไม่ค่อยย้อนอ่านแล้วกัน เดี๋ยวไปหาถึงช่อง
อยากเป็นสตรีมเมอร์ก็ต้องแบกคนดูนิดนึง
ฮะ
ไม่ใช่ stream แจกไอ้เหี้ย
ไอ้ อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครพูดเนี่ย
กูทาร่าไง
อ้าวแล้วทาร่าผมเปิดไมค์ทีมเล็ก
ฮะ
แล้วคือยังไงครับผม
stream อะไรของคุณ stream แบบเนี้ย
เออก็ผม stream อย่างเงี้ยไงครับทำไมครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
stream แบบแพ้คนดู
อ่า มีปัญหาอะไรครับมีอะไรปัญหาอะไรป่ะครับ มันเป็นมันมันมันหนักมันหนักเอาเป็นภาระเหรอครับภาระก็
มีปัญหาแต่มึงภาระ
ไม่เป็นไรครับ
เงินเล่นมุกลุงตู่ลุงตู่อะไรตั้งแต่ต้นเนี่ย
แล้วถ้าแล้วทำไมครับมันมีปัญหาอะไรป่ะครับ
แม่งไม่ได้สร้างสรรค์เลย
แล้วมันมีปัญหาอะไรป่ะครับถ้าไม่พอใจก็ออกนะฮะ
แล้วทำไมกูต้องเชื่อมึงอะ
อ่ะก็ไม่พอเออ
ลุงตู่มึงยังไม่ออกเลยมึงมาสั่งให้กูออก
เอาก็ไม่ไม่พอใจ
มึงบ้าเปล่า
ก็ผมว่าไงว่าคุณไม่พอใจคุณก็ไอ้นี่นะครับ ก็ไม่ต้องมาเล่นก็ออกไปจากเพจนะครับผมไม่ซีเรียสครับ
กูเล่นของกูอยู่แล้วมันทำไมต้องไปเชื่อมึงอะ
อ้าว ก็ก็คุณก็เล่นของคุณไปดิครับผมจะว่าอะไรคุณล่ะ เออ
stream หาอะไรแจกห้าตัวเดินแจก
แล้วแล้วผมแล้วเป็นเป็นปัญหาอะไรปะครับว่าผมมันหลุดไงเข้าใจปะ คุณรู้ว่าว่ามันหลุดไปอ่ะคุณไม่ไม่ไม่เอาเหตุผลมาพูดเออ อย่าไป
เปิด stream เล่น mage มึงยังไม่ออกตัดเพื่อนเลยมึง stream อะไรของมึง
เรื่องของผม ทำไมครับมีปัญหาอะไรปะครับ
มีมีตรงมึงเล่นโง่เนี่ย
อ้าวอ้าวผมก็เรื่องของผมไงครับ ไม่พอใจก็คือก็ไม่ไม่ต้องมาพูดครับมันอับอายคนอื่นเขาดูอยู่เยอะคนอื่นเขาดูอยู่ฮะ คุณจะ
กูด่ามึงออกช่องเนี่ยกูให้ช่อง
ทำไมฮะ
โง่
เออแล้วก็ทำไมฮะ
ก็แคร์คนดูช่องมึงไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วมันทำไมครับ
โง่มึงก็ต้องให้คนอื่นเขาเห็นว่ามึงโง่
อ๋อใช่ครับผมโง่ครับผมก็เล่นแบบนี้อยู่แล้วครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ เออ
ทีมโง่โง่
อ่ะก็ก็ออกไปครับผม ไม่ซีไม่สำคัญ
ทีมโง่ๆอย่างนี้แม่ง
ทำไมล่ะครับ
แดกข้าวแบบลุงพลแล้ว stream ดีกว่า
มีความสุขหรือเปล่าครับคุณ
ไหนว่าฟอเรน
เออ
ใครกลัวนักกลัวหนา
เจอคนประสาทไม่ดีนะ นะครับ
งงแงง
เออก็งงแงงมาก
ระวังด้วยระวัง
เหมือนกับมาก
ไม่ไม่ไม่
เหรอ อ่ะ แอมไม่มาน้องแอมไม่มา
นะผมได้กลาง
โอเคครับโอเคครับ
ได้
เดี๋ยวค่อยแบนที่หลังนะครับ
โอ้โห พูดถึงจังวะ
กูจะลุมโอเคครับเชิญครับเต็มที่ครับผมทำอะไรผิดหรือเปล่าครับ <laughs> คุณคุณดูหลักฐานก่อนนะครับ คุณดูหลักฐานของคุณก่อนนะคุณจะมา report ช่องผมอ่ะเออครับ
น้องพิมพ์ตามมาเหรอ
ดูนะไอ้คนแบบเนี้ยไอ้คนที่แบบใครที่กันแน่ที่เป็นขยะ เออ อันนั้นคือผมหลุดผมบอกว่าผมหลุดไงคุณฟังว่าอะไรว่าผมหลุดบอกว่าผมบอกว่าผมหลุดอ่ะ
แต่ผมบอก
อืมทีเดียวเอง
เออ
ผมไม่ฟังอ่ะ
ก่อนที่จะมา report ใครดูพยายามดูตัวเองก่อนแล้ว เขาก็ผมอยาก stream หรือทำไมครับ
stream ไม่ใช่ความบันเทิง
เออ คนอื่นผม ผมไม่พอผมมันมีปัญหามันทุกคนก็มีปัญหาหมดแหละครับคุณคุณเคย stream หรือเปล่า ฮะ
ให้แต่ไปดัก
เออเนี่ยคุณเนี่ยเนี่ยคุณมาด่าสตรีมเมอร์เนี่ยคุณไม่ให้เกียรติแล้วแล้วแล้วด้วยเนี่ย
ตีมาพี่
นะครับแล้วก็มาทำมารยาทซ้ำๆแบบนี้คือคนไม่มีการศึกษานะคุณดูรู้ตัวเองหรือเปล่าบอกว่าคนอื่นโง่แต่คุณมาทำตัวแบบเนี้ยน้องๆนี่เขามาดูกันเขาก็ เออ
พี่ ตามมาเอาดักพี่โอ้โห
แล้วทำไมครับมันมันอะไรล่ะครับผมไม่ได้เล่นมุกครับ โอ้ปิงปิง
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอืมผมยังไปไม่ถึง
เฮ้ย
<laughs>
ได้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 
นะฮะคุณไม่มีการศึกษานะเออแล้วน่าจะเป็นคุณนะครับดูจากสภาพแล้วอะเพราะดูผมเรียกคุณเรียก ก็คนดูสองคนแล้วผมก็ดูแค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้ว ผมต้องการคนดูเป็นร้อยเหรอผมไม่ได้ต้องการ
เฮ้ย ตัวนะสีตัวตัวนะสี
แล้วพอสะสะใจหรือยังครับถ้าสะใจก็ออกออกไปจาก
ตัวตัวนะ
stream ผมได้แล้วก็เรียนเชิญแล้วกันนะ ออกของผิดของผม กูเสียดายสังคม stream นะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยน้องเห็นว่าไอ้คนที่แบบไม่มีมารยาทอะ มาด่าคนอื่นโง่อะแต่เขาก็แบบว่า นี่ไง เห็นปะ ผมแบนไม่ได้ใครไปตามไม่แอดมินผมไม่อยู่ไง นะครับ กรุณาออกออกจาก เอ่อสตรีมเมอร์ stream ผมด้วยนะครับผม ถ้าคือแบบไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยอย่าใช้คำไม่สุภาพต่อสตรีมเมอร์นะฮะผมก็พยายามคุยกับคนดูอยู่ สังคม stream มัน เสื่อมโทรมเพราะคนแบบนี้ฮะพูดกันดีๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาด่านะครับ พูดแบบว่าเออ คุณครับออกตัดเลือดให้หน่อยอะไรอะไรเงี้ยเออ <laughs> คือผมมันเกี่ยวอะไรกันลุง เออเกิน เออแล้วมาดงมาด่าอย่างเงี้ยมันถูกถูกเห็นไหมล่ะถูกปะ
ฟอเรนฟอเรน
อืมนะฮะ นี่แหละครับ เออไม่พอใจก็ไปครับผมคนอื่นเขาดูเขาก็ดูอยู่ดูกันได้อะเออโอ้เฮียละเฮียละ เชี่ยแน่ว่าพี่ตั๊ก
ไปแล้วพระเอกของเรา
อืม
ใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
จะไปเคลียร์คลิปแต่มันรู้ไง
เคลียร์เคลียร์ อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวก็ชินเองนะเออผมธรรมดาครับผมแค่อยากไม่อยากให้ทุกคนมา รับรู้เรื่องอะไรพวกนี้เพราะว่ามันไร้สาระอะมันคือเจอ คนขยะแบบเนี้ย แล้วมาด่าผมขยะ
นี่มารับใครมา
อืม แต่ไม่พอใจก็ไม่ไม่ชอบก็ออกไปนะ โดนไปแล้วใช่ไหมพี่ ยังพี่ไม่รู้ว่าใครแบนมีใครอยู่ป่ะยังมั้ง
ผมดูอยู่
เออโอเคเยี่ยมมากแหมพี่ตามหาน้องมานานแล้วพี่คิดว่า
โอ้โหไม่ตาย
<sighs>
เป็นเกิด
โอเคโอเคโอเค มันจะมาหรือเปล่าเนี่ยมันเอามังกรหรือเปล่า